สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีจัดเซตมาฝากอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเพียงเซตละ150 บาทรวมส่งให้ฟรีเลยนะคะท่านผู้ชม1เซตประกอบไปด้วย4ต้นโตๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ฝ้ายไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับน้องแกงส้มนะ มากับน้องแกงส้มนะคะวันนี้แกงส้มมาช่วยพี่ฝ้ายขายใช่ไหมลูก ดื้อแต่เช้าเลยค่ะท่านผู้ชมเมื่อเช้าข้ามถนน ดีนะคะรถไม่มา ดูข้ามแล้วคิดว่าน่าจะข้ามประจำด้วย มันเกินไปไหมล่ะลูก นะคะท่านผู้ชมอ่ะแกงส้มปะช่วยพี่ฝ้ายขายหน่อย <laughs> อ่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีมาฝาก10เซตนะคะท่านผู้ชมค่ะเซตละ150 บาทส่งฟรีนะคะแต่ว่าวันนี้ประกอบไปด้วย4ต้นเนาะ เมื่อวาน5ต้นแต่วันนี้ต้นโตกว่านะท่านผู้ชมค่ะวันนี้จะมีพันธุ์อะไรกันบ้างสนใจเซตไหนนะคะจดกันไว้เลยนะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวฝ้ายเริ่มให้ที่เซตที่1นะคะจัดส่งให้แบบไปรษณีย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ เซตที่1นะคะเริ่มกันด้วยต้นนี้ค่ะ สีเบญจรงค์ไทยนะคะมีต้นเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม กำลังเริ่มกัดสีนะคะต้นไม่เล็กนะท่านผู้ชมคะ ต่อมาต้นที่2คือจันฉายค่ะจันฉายนี่ก็ต้นโตๆท่านผู้ชมนี่ค่ะกัดหน้าชมพูสวยๆนะคะ จันฉายนะคะอันนี้ใบเขาอันนี้เพราะว่า เขาต้นสูงแล้วท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเอาไม้ค้ำก็ได้แล้วนะคะ อ่ะต่อมาค่ะเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างค่ะแต่ถึงถ้าเขาไม่ด่างท่านผู้ชมเดี๋ยวหน้าเขาจะกัดเปิดออกมาเป็นกัดชมพูชมพูนะคะผ่ามาจากแม่ด่างนะท่านผู้ชมอันนี้เพชรเจ็ดสีสกิดด่างมาแล้วท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะด่างน้อยแต่ว่าด่างน้อยแต่ด่างนะแต่จะให้ลูกสวยท่านผู้ชมเอาไปผ่านะคะ เนาะเอาไปปลูกท่านผู้ชมเซตที่1ค่ะต่อไปค่ะเซตที่2เซตที่2นะคะจะประกอบไปด้วยกุมภกันต้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ กุมภกันนะคะมีหูใต้ใบนะคะนี่ หูเขานะคะ กุมภกันนะคะ จันฉายค่ะจันฉาย นางวิชุดาค่ะนางวิชุดานะคะ อันนี้เป็นกอ2ต้นนะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างจริงๆอ่ะใบสะกิดด่างเขาเพิ่งหลุดไปท่านผู้ชมไฟเพิ่งเด็ดออกนะคะก็ลองเอาไปผ่าดูนะคะ4ต้นเซตที่2นะคะวันนี้ท่านผู้ชมคือถ้ามีแค่ประมาณนี้นะคะไม่สามารถจัดเพิ่มให้ได้เนาะเพราะว่าบอนสีบางตัวเนี่ยมันหมดแล้วจันฉายสีเบญจรงค์กุมภกันต้นโตๆแบบนี้หมดนะคะต่อไปเซตที่3ค่ะเซตที่3จะประกอบไปด้วย ม่วงมงคลค่ะม่วงมงคลนะคะ จันฉายค่ะ จันฉายสวยมากท่านผู้ชมสีเขานะคะจะชมพูเรายิบระยับเลยต้นที่3ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์กับไก่ตัวงามนะคะแทรกเข้าไปด้วยเนาะ แล้วก็ต้นที่4นะคะบ่อเงินนะคะบ่อเงินนะคะ ต่อไปค่ะเซตที่4นะคะเซตที่4ท่านผู้ชมจะประกอบไปด้วย สอนลักแผงค่ะใครชอบไม้แปลกนะเซตที่4นะคะเนาะใครที่ชอบแบบเก็บแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ อ่ะสอนรักแผงได้ลูกไป1ต้นนะคะแล้วก็ลูกไม้ตัวนี้ค่ะเขาผสมมาจาก วิชุดากับลูกไม้อีกทีนึงท่านผู้ชมลองเอาไปลุ้นหน้าเอานะคะว่าจะได้ออกมาเป็นทรงไหนเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้ไป2ต้นนะท่านผู้ชมเป็นกอนะคะเป็นกอ2ต้นต่อมาค่ะนพเก้าด่างนะคะนพเก้าด่าง แล้วก็บ่อเงินนะคะบ่อเงินอันนี้เซตที่4เนาะ ต่อไปเซตที่5ค่ะเซตที่5นี่จะเป็น อันนี้ท่านผู้ชมเล่าปี่มีต้นเดียวนะคะสวยมากแล้วก็ได้ลูกรู้สึกว่าน่าจะเป็นลุงทวีไปด้วยบอลกาบนะคะลุงทวีแบบนี้ค่ะ อ่ะเซตที่5ท่านผู้ชมเล่าปี่นะคะ แล้วก็ อันนี้คือจันฉายท่านผู้ชมได้สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะใครไม่ทันเซตเมื่อวานวันนี้นะคะก็น่าเก็บอีกนะคะเป็นบอลเก่าเหมือนกันต้นที่3กุมภกันนะคะและต้นสุดท้ายนะคะหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณเนาะ ต่อไปเซตที่6ค่ะ แกงส้มมานี่เลยเซตที่6นะคะประกอบไปด้วยรุ่งทวีบอนกาบนะคะสวยมากใบเขาจะออกแบบกลมๆมนๆนะท่านผู้ชมนะคะแล้วตอนโตเขาจะแบบใหญ่ คือมันก็จะแบบแปลกนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อมาต้นที่2นะคะคือจันฉายนะอันนี้เซตที่อะไรเนี่ยท่านผู้ชม เซตที่6นะคะจันฉาย แล้วก็เจ้าจักรพรรดินี่นะคะด่าง ติดด่างมาอย่างละใบ แล้วก็เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะ ผ่ามาจากแม่ด่างท่านผู้ชม1 2 3ถึงเขาไม่ด่างก็จะกัดสีแดงๆเต็มใบนะคะก็สวยอีกแบบ1 2 3 4 5 6 6เซตแล้วนะต่อไปเซตที่7ค่ะ เซตที่7จะประกอบไปด้วยลุ่งทวีบอนกาบสวยๆ มีแข้งนะคะแล้วก็กอจันฉายค่ะ2ต้นเลยนะคะจันฉาย แล้วก็กุมภกันนะคะ กุมภกัน แล้วก็ในทองเหม็นนะคะอันนี้ท่านผู้ชม ดินเขาแบบปลูกมานานแล้วต้นเนี้ยนะคะ ต่อไปนะคะเซตที่8นะคะเซตที่8ประกอบไปด้วยจอมทัพค่ะ จอมทัพ อันนี้ยอดมงกุฎติดด่างมาแล้วนิดนึง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ยอดมงกุฎ พริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือแล้วก็ ต้นนี้หลงอยู่ท่านผู้ชมนางสุชาดานะคะ โตมาจะกัดชมพูสวยมากนะคะ ต่อไปเซตที่9ค่ะเซตที่9จะประกอบไปด้วยรุ่งทวีค่ะบอนกาบมีแข้งนะคะรุ่งทวีเพชรพันล้านนะคะกำลังกัดชมพูแล้วต้นโตๆเลยค่ะเพชรพันล้านนะคะหลวงปู่สิทธิ์ด่างแข้งหลวงปู่สิทธิ์ด่างแข้ง แล้วก็ต้นสุดท้ายพระยาพันวังนะคะ ต่อมาค่ะเซตสุดท้ายของเรานะคะเซตที่10เนาะประกอบไปด้วยเงินแสนต้นโตๆเลยค่ะท่านผู้ชม เงินแสนนะคะต้นโตๆใบหนาๆกัดชมพูนะคะ แล้วก็จันฉายค่ะ จันฉาย เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะ แล้วก็นางฟ้าที่ผ่ามาจากอับสรสวรรค์นี่มีติดแดงนิดนึงนะคะ ให้ไปในนามนางฟ้านะคะท่านผู้ชมก็หมดไปแล้วนะคะกับ10เซตนะคะ วันนี้นะคะเซตละ150 บาทรวมส่ง ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ ใครไม่ทันเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้มีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ แกงส้มไปสวัสดีคุณผู้ชมเลยค่ะลูก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อะไรคะอะไรคะคนเก่ง อย่าดื้อนะคะ เข้าใจไหมอย่าดื้อ ไม่ข้ามนะคะ ถนนน่ะ ท่านผู้ชม โอ้ my god <laughs> เห็นสุนัขนะคะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวไฟจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ